มาดูแท่นอัด เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับ จะรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ที่ Tractor Backhoe นะฮะสาขาปากท่อราชบุรีนะครับนี่นะฮะ นี่นะของมิกาซ่านะฮะ หนึ่งจุดห้า เอช พี นี่นะครับ เดิมๆเก่าญี่ปุ่นมาเลย ตัวนี้ใส่ด้ามโยกนะครับ ยังเลอะน้ำมันอยู่เลย เดี๋ยวสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ เราญี่ปุ่นแท้ ไม่มีสนิมไม่มีผุเลยนะฮะ แท่นอัดอเนกประสงค์ ยังใช้งานได้ดีครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว ตัวหมุนตัวอะไรก็ยังดีอยู่ โอเคนะครับ